Matchday วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามชลบุรีสเตเดียมมาพบกับศึกเอลกลาซิโกเมืองไทยระหว่างชลบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์คุณภาพเลยทีเดียวในสัปดาห์นี้ระหว่างชลบุรีที่ทำการบ้านมาอย่างดีมีการบีบ pressing ทุกจังหวะของ เอส ซี จี เมืองก็ทำให้เมืองทองเองก็เป๋ไปอยู่พักหนึ่งในช่วงเวลาแรก เริ่มมาที่นาทีที่สิบเอ็ดชลบุรีได้ลูกตั้งเตะมุมและลูกนี้เมืองทองมีการสกัดออกมาแล้วมีการโต้กลับอย่างเร็วโดยวิรเทพป้อมพันธ์ส่งให้กับวิลเลียนป๊อป ป๊อปมองไปทางขวาเห็นดะเลว่างอยู่ก็มีการเปิดเข้าไปโอ้โหลูกเกมในวันนี้ถือว่ามีการโต้กลับที่ค่อนข้างสวยงามลูกนี้ดะเลได้รับชิปโอ้โหชิปลูกแรกหลุดชิปลูกที่สองโอ้โหชิปหายไปเลยครับลูกนี้ โอ้โหถือว่าเป็นจังหวะที่น่าเสียดายมากครับถ้าเกิดดูจากภาพช้าถือว่าทำมากันได้ค่อนข้างสวยในจังหวะโต้กลับนะครับและจังหวะชิปลูกแรกเองเฮียตีเราก็ถือว่าช่วยป้องกันประตูได้อย่างสวยงามครับและลูกที่สองในการชิปของดาเลก็ปาดออกไปอย่างน่าเสียดายมากลูกนี้โอ้โหถือว่ารูปเกมช็อตนี้ถือว่างามมากครับ ชลบุรีบอกกลัวซิที่ไหนก็มาดีครับนาทีที่ยี่สิบสามมีการบุกเข้ามาจากกาบขวาแล้วนพนันมีการเปิดปาดเข้าไปจากด้านในไอ้หนูดาวรุ่งเห็นบอลมาก็ขอสักหน่อยอือหือเหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายถ้าเกิดดูจากภาพช้าก็ชลบุรีก็ถือว่าไม่เบาครับมีการทำเกมมาค่อนข้างสวยเหมือนกัน ชลบุรีเหมือนบอลได้ใจครับนาทีที่สามสิบเอ็ดเฮียตีแกเปิดบอลมาจากแนวลึกจากฝั่งตัวเองครับ ไอ้หนูดาวรุ่งคนนี้ใครวะเนี่ยโอ้โหได้รับบอลละซัดเต็มข้ออัดเต็มเสาอื้อหือเฉียดเสาไป ไม่เฉียดเดชนเสาอย่างน่าเสียดายเหมือนกันลูกนี้ถ้าเกิดเข้าเกมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ โอ้โหยิ้มแห้งเลยพ่อหนุ่มหรือว่าเหนื่อยวะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอนาทีที่สามสิบห้ากฤษดากาแมนมีการเปิดเข้ามาแล้วพ่อหนุ่มคนเดิมพักให้กับเรียนันโดยิงติดสมพรยศโอ้โหสมพรยศแมตช์นี้ถือว่าโชว์ฟอร์มอีกแมตช์หนึ่งที่ค่อนข้างคุณภาพเลยครับก็ไม่แปลกใจที่ดังวันลำอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีกลับโอซาก้าไปเลย
ไอ้สัส
ถึงก็ต้องยืมซาวเสียงนครมาเลยครับคำพูดนี้ไม่กล้าพูดเองครับเพราะว่าเป็นคำที่ไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่เรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่า ชลบุรีมีการทำเกมมาจากด้านขวาปาดเข้าไปลูกนี้ส้มหล่นมาที่วรชิตโอ้โห ยิงติดเจ้าต้นครับสมพรยศคนเดิมสมพรยศคงบอกเบาได้เบาพ่อหนุ่มเบาได้เบา โอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้จังหวะยิงจังหวะเซฟ เมืองทองบอกทีกูมั่งละมึงนาทีที่สี่สิบสี่ดาเลพักบอลวิ่งลากกระชาก มองเห็นด้านในมีคนวิ่งเข้ามาแล้วเปิดลูกนี้กฤษดากาแมชง วิลเลนป๊อปยิงโอ้โหเหมือนบอลซ้อมเลยครับลูกนี้โอ้โหกฤษดากาแมบอกว่าลูกนี้ต้องขอบคุณกูแล้วครับชงอย่างงามวิลเลนป๊อปบอกกูก็ไม่ทำให้ผิดหวังกูว่าซัดตรงตาข่ายเช่นกันจากภาพช้าจะสังเกตเห็นว่าการทำเกมมากับสามแนวรุกต่างชาติของเมืองทองถือว่าทำกันได้อย่างเข้าขากันพอสมควรครับมาริโอบอกไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจต้องให้เครดิตกูนี่กูคือคนวางแผน จบครึ่งแรกสกอร์แบบนี้โค้ชเตี้ยแกเองก็คงงอนนะครับรูปเกมดีกว่าทำอะไรไม่ได้ครับสุดท้ายตุ้มเดียวเป็นประตู
ไอ้สัส
ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอส ซี จี เมืองทองบุกมานำชลบุรี เอฟ ซี ที่สนามชลบุรีสเตเดียม เราก็ยังคงอยู่ที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับเรามาต่อกันที่ครึ่งหลังชลบุรีเองก็ยังคงรูปแบบการเล่นแบบเดิมครับก็คือบีบ pressing ทุกตำแหน่งเหมือนกัน เอส ซี จี เมืองทองก็ต้องสับบอลซ้ายขวาก็ต้องส่งคืนหลัง นาทีที่ห้าสิบสี่ครับผมกฤษดากาแมนมีการเปิดเข้ามาทางด้านฝั่งซ้ายล็อกล็อกส่งลูกนี้ยังไงยิงโอ้โห ลูกนี้ถือว่ายิงสวยครับแต่เสาเซฟสวยกว่าครับแล้วสมพรยศก็ถือว่าลูกนี้ก็บอกว่าโอ้โหไอ้สัตว์ดีนะที่ไม่เข้าเพราะกู ถ้าเกิดดูจากภาพช้าก็ถือว่าชลบุรีเองก็ทำเกมมาค่อนข้างสวยสดเหมือนกันครับแล้วมีการต่อบอลเปิดบอลแล้วก็มีการยิงไกลแต่ลูกนี้ถือว่าไม่เข้าถือว่าเสาช่วย มาต่อกันที่นาทีที่หกสิบหกเดเลได้บอลจากทางฝั่งขวาแล้วมีการเลี้ยงจี้เกิกลิซ้ายซ้ายซ้ายโยกหนึ่งทีเห็นข้างในมีเจ้านิวมาเปิดเข้าไปเจ้านิว จักรยานอากาศสกัดออกมาวิริเทพป้องกันยิงโอ้โหลูกนี้ทัชดาวน์สามแต้มซุปเปอร์โบว์โอ้โหไอ้น้อง เล่นผิดลีกแล้ว แต่ก็ถือว่าแมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งของวิริเทพป้อมพันธ์ครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเหมือนกัน แล้วก็มาต่อกันที่นาทีที่เจ็ดสิบเก้าโอกาสขึ้นนำของ เอส ซี จี เมืองทองลูกนี้เดเลได้รับบอลหยอดเข้ามาแล้ว ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้แต่กูยิงไปก่อนโอ้โหจะดีใจก็ไม่กล้าดีใจกูขอยิ้มแห้งแสดงสปิริตไปก่อนแล้วกันลูกนี้คงต้องเช็ค วี เอ อาร์ ครับว่าล้ำหน้าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดูจากภาพช้าสังเกตเห็นว่าโอ้โหชลบุรีเช็คไลน์ไม่คมครับ เดเลเห็นแล้วยังไงต่อครับปาดเข้าไปพี่ตีแกบอกโอ้โหไอ้สัตว์ลูกนี้กูว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกันก็ สองหนึ่ง ครับ มาต่อกันที่นาทีที่แปดสิบห้า เอส ซี จี เมืองทองก็เหมือนบอลได้ใจครับผมดาน่าบุกเข้าไปแล้วลูกนี้มีการมองเพื่อนแล้วไงต่อเห็นต้าวิ่งมาส่งต้าสุพรเห็นแล้วไงต่อยิงโอ้โหลูกนี้พี่ตีแกก็คงบอกว่าไอ้น้องพี่ไม่ได้หมูนะไม่ใช่ยิงเป็นตรงพี่ก็ขอเซฟหน่อย ชลบุรีบอกเกมนี้ยอมกันไม่ได้ครับเอลกาซิโก้เมืองไทยดูโรซูมิแหวกมาเปิดเจซีกอนโขกโอ้โหข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายถ้าเกิดลูกนี้เข้าต้องบอกว่านาทีที่เหลือนี่เกมคุณภาพเลยครับคงซัดกันมันหยดแน่นอน และแล้ว แปดสิบเก้า นาทีที่รอคอยก็มาถึงเคลิมีการเปิดบอลเข้ามาลูกนี้เศรษฐวุฒิได้บอลแล้วมีการไหลให้เพื่อนหนึ่งจังหวะอีกหนึ่งจังหวะเจสิจรส่งให้กับกฤษดากาแมกาแมส่งคืนเจสิจรปาดเข้าไปลูกนี้โอ้โหเป็นประตู สองหนึ่ง ครับ นาทีที่เหลือนี่มันแล้วครับคุณภาพเกิดแน่นอนอยู่ที่ว่า เอส ซี จี เมืองทองจะสามารถรับกับนาทีที่เหลือได้ยังไง ส่วนนาทีที่เหลือก็ทดเวลาบาดเจ็บ ห้า นาทีเข้าสู่นาทีที่ เก้าสิบสี่ ครับโอ้โหเมืองทองก็ต้องอาศัยลูกติดชึ่งอยู่ที่ริมเส้นมุมธง แล้วไงต่อโอ้โหลูกนี้ โอ้โหลูกนี้เสียทุ่มครับแต่เสียทุ่มก็คงไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับเข้าสู่นาที ทดนาทีบาดเจ็บนาทีสุดท้ายและนาทีที่ห้าเคลิตทุ่มเข้ามากรรมการบอกหมดเวลาครับโอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าเดือดแน่นอนสำหรับใครที่ดูเกมเต็มในแมตช์นี้ครับเอลกลาซิโกเดี๋ยวพบกันต่อในแมตช์หน้านะครับสำหรับศึกโตโยต้าไทยลีกถ้าเกิดชอบเกมนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ